ขอดวงใจฉัน ใจนั้นยังจำภาพอันตรึงตรา
สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับดิฉันทิติพรแช่มจันทร์นะคะ หรือว่ายุ้ยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างบุญหนุนบารมี on YouTube นะคะ วันนี้จะมากราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญใหญ่กับเราค่ะ ในโครงการเข้าพรรษามหาสังฆทานค่ะ ซึ่งทุกๆ ปีเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ซึ่งปีนี้นะคะเราได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิเทศสิทธิธรรมาภรณ์ค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งรองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกานะคะ และท่านก็ยังเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดตมยตารามด้วยค่ะ ซึ่งท่านได้มีโครงการหนังสือธรรมะสู่ต่างแดนค่ะ เป็นโครงการร่วมระหว่างสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกานะคะ ร่วมกับโรงพิมพ์ธรรมสภาจังหวัดนครปฐมประเทศไทยนะคะ ได้จัดหาหนังสือมาทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องด้วยกันค่ะ อย่างตัวอย่างหนังสือนะคะที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ คือเรื่องนิพพานค่ะ ของหลวงพ่อพุทธทาสค่ะ แล้วก็หนังสือ I and Mine นะคะ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในหนึ่งเล่มนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้ ถือว่าเป็นหนังสือมหัศจรรย์ค่ะ คู่มือมนุษย์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ด เรื่องด้วยกัน ซึ่งจะมีการจัดส่งให้กับพระธรรมทูตทั้งหมดนะคะ อย่างที่ทราบปีแล้วนะคะ ทุกๆ ปีเราจะมีโครงการบุญใหญ่ๆ ปีที่แล้วเรามีโครงการถวายหนังสือพระไตรปิฎกฉบับประชาชนนะคะ มอบให้กับพระธรรมทูตทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด ห้าร้อย รูปค่ะ พระธรรมทูตเนี่ยจะอยู่ที่นี่รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ วัดด้วยกัน รวมทั้งอเมริกา 阿拉สกา แคนาดา อาร์เจนตินา และฮาวายด้วยค่ะ เราก็เลยขอถือโอกาสนี้นะคะ ร่วมบุญนะคะ ได้จัดสังฆทานขึ้นมานะคะ สังฆทานของเราเนี่ยก็คือเราจะถวายอังสะค่ะ ห้าร้อย ชิ้นนะคะ ครูบาอาจารย์จะได้รับถวายอังสะจากเรานะคะ ทุกๆรูปเลยค่ะ ซึ่งเราก็ได้สั่งไซส์มาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ตามที่ครูบาอาจารย์นะคะ ที่จะสวมใส่ได้นะคะ อีกทั้งเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญกับเรานะคะ ก็คือโครงการเภสัชภัณฑ์นะคะ คือถวายยานะคะ ซึ่งจะเป็นยาแผนโบราณนะคะ ยาไทย ยาสามัญนะคะ ซึ่งคุณตุ้ยเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะมาให้รายละเอียดกับเรานะคะ ในช่วงต่อไป เดี๋ยวเราพบกับคุณตุ้ยเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุทธิดาฮิลนะคะ หรือว่าตุ้ยจากกลุ่มสร้างบุญหนุนบารมีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมากราบเรียนถวายครูบาอาจารย์ หนึ่งร้อยสิบสี่ วัด ที่อเมริกา แคนาดา อาร์เจนตินา 阿拉สกา และฮาวายนะคะ จะเป็นการถวาย ยาเภสัชภัณฑ์นะคะ ยาสามัญประจำบ้าน หรือว่ายาแผนโบราณค่ะ และสำหรับยาตัวอย่างยานะคะ ชื่อยาจะเป็นฟ้าทลายโจร ยาเขียวตราใบโพ ทิฟฟี่ ยาหอม ดิคอเจน ยาสมุนไพรวังพรม ยาดมตาโป๊ยเซียน ยาขมเม็ดน้ำเต้าทอง ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องตาเสือ ยาสีฟันรุ่งอรุณ ยาธาตุน้ำขาว หรือยาสีฟันวิเศษนิยมนะคะ และสำหรับผู้ที่มาบริจาคนะคะ เราจะมีเมื่อท่านมาถึงที่วัดนะคะ เราจะมีแบบฟอร์มนะคะ ที่จะให้ท่านเนี่ยมากรอกนะคะ เวลาท่านบริจาคปั๊บ ท่านสามารถกรอกแบบฟอร์มนี้ติดแบบฟอร์มนี้ไว้ที่หน้าถุงพลาสติกของท่านนะคะ และสำหรับที่ท่านที่ไม่สะดวกที่จะมาเดินทางมาทางวัดนะคะ เราจะมีที่อยู่เรียนให้ท่านทราบนะคะ จะท่านสามารถที่จะส่งมาทางไปรษณีย์ได้ค่ะ และสำหรับระยะเวลานะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงกลางเดือนกรกฎาคมค่ะ และทางกลุ่มสร้างบุญหนุนบารมีนะคะ จะต้องกราบ อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมบุญมหาสังฆทานครั้งใหญ่นี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านค่ะ